สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวละครใหม่นะครับว่าเธอเก่งหรือเปล่านะครับผมซึ่งก็เข้ามานานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเธอเลยนะครับผม นั่นคือตัวละครของดาวินนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับที่ เป็น support ผมบอกเลยนะครับว่าเป็น support ธาตุน้ำที่เฉยๆนะในสายตาผม ก็เรามาอ่าน skill เธอกันเลยดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมต่อสู้ร่วมกันนะครับก็คือดาวินเนี่ยจะเรียกเต่าหนึ่งตัวในพื้นที่ว่างในทีมของเรานะครับผมโดยการจะสืบทอดคุณสมบัติของดาวินไป 30% เลเวล2ก็สืบทอดคุณสมบัติ 50% แล้วเลเวล3สืบทอดคุณสมบัติเป็น 70% นะครับผม ซึ่งการเรียกเต่าเนี่ย คือยังไงของดาวิน เต่าเดี๋ยวเราค่อยพูดทีหลังเราแค่บอกเฉยๆนะว่าดาวินมันเรียกเต่าได้หนึ่งตัวนะครับผมในช่องว่างอ่ะไว้ก่อนไว้ก่อนอ่ะ skill 2นะครับผมอัปเกรดพลังโจมตี 30% นะครับของฝ่ายตนเองทั้งทีมและเอฟเฟกต์นี้ซับซ้อนได้ถึง 4 รอบ คือยังไง ก็คือ buff attack นั่นแหละ buff attack ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคน 30 เปอร์เป็นเวลา 4 รอบ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะซ้อนทับกันได้นะครับผมก็คืออยู่ได้นานถึง 4 รอบเลย ถ้าสมมติดาวินใช้ปุ๊บ และใช้อีกเนี่ยก็จะเพิ่มไป 60 90 120%ซึ่งเลเวล2ก็จะเพิ่มเป็น 40เลเวล3เพิ่ม 50 เปอร์ก็ตามนี้อ่ะส่วน skill 3นะครับผมเรียกสายนำทาง เมื่อเริ่มแต่ละรอบนะครับผมมีโอกาส 50%ที่จะปล่อย skill ลุกพิเศษ 1 ครั้ง skill ลุกพิเศษนะครับผมก็คือ skill เรียกเต่านี่แหละนี่คือ skill ลุกพิเศษนะก็คือเสกเต่าเพิ่มนั่นเองโอกาส 50% เลเวล2 75% เลเวล3คือ 100% ก็คือแน่ๆติดแน่ๆ 100%นะครับในการเรียกเต่าเพิ่ม 1 ตัวนะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันกับพลังชีวิตให้ดาวินเนาะก็อ่ะมา เต่าทำอะไรได้ เต่าคือผมบอกเลยนะว่ายืนโง่ๆยืนเป็นแท้งเลย เต่าคือยืนเป็นแท้งยืนแบบรับตีนแค่นั้นเอง ดาวินเนี่ยเป็น support และแท้งในเวลาเดียวกัน ก็คือเรียกเต่ามาในช่องว่างทำให้เต่าตัวนั้นอ่ะยืนรับตีนได้ และเมื่อเต่าทุกตัวเนี่ย ไม่ใช่สิและเมื่อไม่มีช่องว่างในการเรียกเต่าแล้วนะครับผมดาวินจะทำการใช้ ulti แทนนะก็คือใช้ ulti อันนี้แทนในการ buff เพื่อน ก็คือไม่มีช่องว่าง เรียกเต่าเต็มสนาม buff skill ที่ใช้ได้ก็มีแต่ ulti ซึ่ง skill อันนี้เนี่ย พอมันบอกว่าจะใช้ skill พิเศษหนึ่งครั้งใช่ไหม เรียกเต่าไม่ได้แล้วเพราะช่องเต็มก็จะไปใช้ ulti แทนดาวินเนี่ยก็จะทำการ buff skill buff พลังโจมตีให้เพื่อนแบบรัวๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนอาวุธเฉพาะของดาวินเลเวล30 จะทำให้เต่าทุกตัวเนี่ย ลด damage สุดท้ายนะครับผมไม่ใช่ดิเต่าแต่ละตัวบนสนามนะครับผมจะเพิ่มลด damage สุดท้ายให้ดาวิน 15%ก็คือถ้ามีเต่า 5 ตัวจะลด damage สุดท้ายให้ดาวิน 75%ถ้าเลเวล2ลด damage สุดท้าย 20%ถ้ามีเต่า 5 ตัวในสนามเนี่ยก็จะลด damage ทั้งหมด 100%นะครับผม damage สุดท้ายนะ แล้วเลเวล3ก็จะลด damage 25%ก็คือดาวินจะเป็น tank support ที่ buff เพื่อนได้ ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมในการยืนในสนามให้นานที่สุดนะ ก็เก่งแหละ ไม่ได้แย่เลยนะครับ เป็นสาย buff เพื่อนแล้วก็เป็นแท้งในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าผมไม่เปิด <laughs> คือเรียกเต่าอ่ะมันคือการเรียกเต่าเว้ย และคือถ้าจะปั้นให้สุดเนี่ย4ดาวไง เพราะว่า skill 3นี่คือ skill ที่โดดเด่นของดาวินแล้วนะครับผมในการเรียกเต่าเพิ่มแต่เลเวล1มันแค่ 50% ไง ถ้าจะเอาสุดนี่คือต้องเลเวล3เลยก็คือ4ดาวซึ่งปั้น4ดาวมันจะใช้เพชรในจำนวนมากในการเปิดหานะครับผมดังนั้นมันจะผมมองว่ามันจะไม่คุ้มนะผมจะเอาเพชรส่วนนี้เนี่ยไปเปิดตัวละครที่ผมอยากเปิดมากกว่านะครับผมก็ประมาณนี้กับดาวินเนาะ ถ้าให้คะแนนเต็ม10ดาวินได้คะแนนประมาณไหนดีในตำแหน่ง tank support ที่เพิ่ม attack ให้เพื่อนได้ ผมมองว่าดาวินเนี่ย ให้ได้8แต้มเลยนะในฐานะ tank support ในสนาม ถือว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวละครแท้งที่ทำหน้าที่ได้ดีประมาณนี้เนี่ยมันหายากมาก แล้วก็เต่าเนี่ยมันยังสำคัญด้วยไงถ้ามีอาวุธเฉพาะ30อีกอะเลเวล30นะมันก็จะทำให้ดาวินถึกขึ้นไปอีกนะครับผมก็เลยได้8แต้มไปเลยนะครับเต็ม10คะแนน ใครอยากได้แท้งธาตุน้ำดีๆที่สามารถ support เพื่อนได้ก็เปิดดาวินหาเลยนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าจะเก็บเพชรละเก็บเพชรไปเปิดตัวละคร limited ตัวละครอื่นแทนนะครับ อะไรก็ประมาณเนี้ยแต่ก็ เป้าหมายแรกที่ผมตอนนี้เก็บเพชรก็มีแค่ตัวเดียวนะครับผมเยกาจารีน่านะก็มีแค่เธอนี่แหละรอ rerun มานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหา จะทำเป็นทีม freeze นะครับในการแช่แข็งศัตรูก็จะทำให้ผมเคลียร์หอคอยได้ง่ายขึ้นนะครับไอหอคอยน้ำแข็งเนี่ยจะทำให้ผมแบบผ่านได้ง่ายขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับกับดาวินในคลิปนี้นะ แล้วก็มีกิจกรรมแมวด้วยนะครับผมถ้าใครหรือหมดไปแล้ววะหมดยังวะแมว เอาแมวหมดไปแล้วเหรอโอเคใช่ มันจะมีแมวก่อนหน้านี้นะครับผมก็ทำไม่ครบนะเพราะว่าผมมีเพชรไม่พอในการทำรอบสุดท้ายนะครับผม ก็เสียดายอยู่ในระดับหนึ่งนะน่าเสียดายมากสำหรับผมนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับดาวินก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ